ครับวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องบอร์ด DIY 2024 ตัวนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้ ผม ได้ออกแบบนะครับ โดย Copy วงจร ของเครื่อง รุ่น 6.2 กิโลวัตต์ นะครับ ก็ ตระกูลฟ้าขาวนั่นแหละครับนะ Copy มาเพราะว่าผมเห็นว่า วงจรเขาดีนะครับ ก็เอาเฉพาะส่วนที่เป็นภาค DC to AC นะครับเท่านั้นนะครับ DC to AC เท่านั้น เพราะฉะนั้นจากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยสามารถที่จะเอาเข้านะครับ เอาจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับต่ออนุกรมกัน มากกว่า 320 โวลต์ขึ้นนะครับ ถ้าเป็นแผงโซลาร์เซลล์500 วัตต์ก็ประมาณ 8 แผง นะครับแต่ถ้ามันเป็นประเภทเก่าๆหน่อยก็ 300 วัตต์สมัยก่อนก็ต้องใช้ 9 แผงนะครับ 9 แผงต่ออนุกรมกันถึงจะมาเข้าตรงนี้ แล้วมันก็จะแปลงไฟออกมาเป็น 2 อย่างนะครับ แปลงไฟออกมาเป็น single phase นะครับ เพื่อเอาไปใช้ในบ้านนะครับ โดยไม่ต้องมีแบตเตอรี่นะครับ แปลงโดยตรงเลยครับจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับเข้ามา ออกมาเป็นไฟ 220 โวลต์เอาไปขับแอร์ได้ แล้วก็ตัวนี้ผมก็ได้ออกแบบ grid join หรือ grid กูนะครับ เพื่อเอาไฟฟ้าเข้าไปผสมได้ในช่วงเวลากลางคืนก็สามารถที่ว่าไฟฟ้าก็เอาไปทำหน้าที่แทนนะครับ จ่ายเข้าเครื่องแล้วก็ออกมาใช้งานนะครับอย่างหนึ่ง และอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาแดดหุบนะครับ แดดน้อยนะครับ มันก็จะมีไฟฟ้าเข้ามาช่วย แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่นะครับ ถ้ามีแดดก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ เพราะว่าเราไม่ได้เป็น on grid นะครับ เราอาศัยว่าถ้าไม่มีแดด เราก็เอาไฟฟ้าเข้าไปใช้แค่นั้นเอง ก็ออกมาเป็น 2 ระบบนะครับ ระบบแรกก็คือ single phase นะครับ single phase เอาไปใช้ในบ้านนะครับ ไปเอาไปเปิดแอร์ในเวลากลางวันนะครับ กลางคืนมันก็จะใช้ไฟตามปกตินั่นแหละ ถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่นะครับ แต่จริงๆแล้วตัวนี้ก็ใส่แบตเตอรี่ได้ แต่จำเป็นจะต้องเป็นแบตเตอรี่ ประเภทโวลต์สูงนะครับ เหมือนกับแผงนะครับ แผงมาเราต่ออนุกรมกันได้ให้ได้ 320 โวลต์ แบตเตอรี่ก็เช่นกัน เราก็สามารถเอาแบตเตอรี่ ขนาด 48 โวลต์มาอนุกรมกันสัก 7 แผง7 ก้อนก็ได้แล้วนะ เนื่องจากว่าแบตเตอรี่ ลิเธียม ฟอสเฟตปัจจุบันนี้ราคาก็ถูกลงนะครับ ก็ใช้ขนาด 48 โวลต์ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้าเนี่ยครับ 48 โวลต์ 20 แอมป์นะครับ 48 โวลต์ 20 แอมป์ก้อนหนึ่งก็ประมาณ 4,000 บาทนะครับ 4,000 บาท เราก็อนุกรมกันสัก7ก้อน ก็จะได้ไฟออกมา 380 โวลต์นะครับ เอาไปเข้าตรงนี้นะครับ ส่วนวิธีการชาร์จ แบตเตอรี่เขาก็มีที่ชาร์จแถมให้อยู่แล้วนะครับ เราก็เอาไฟ 220 ที่เราได้จากกลางวันนะครับ ได้จากแผงโซล่าเซลล์นะเอามาชาร์จก็ได้ หรือ อะแดปเตอร์ชาร์จเขาเนี่ยมันสามารถเสียบ DC ตรงๆได้เลยนะครับ ตรงๆได้เลย เราก็ต่อเข้าที่แผงที่เราต่อมา 8 แผงเนี่ยนะครับ เป็น DC นะครับ เอาอะแดปเตอร์ไปชาร์จนะครับอะแดปเตอร์มี 7 อันก็เสียบทั้ง 7 อันนะครับก็ชาร์จอย่างละก้อนอย่างละก้อนนะครับ ประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับ แบตเตอรี่สมัยใหม่นี้มันดีนะครับ ก็หลักการก็ง่ายๆก็คือแปลงไฟนะครับ จากไฟ DC ให้กลายเป็น AC 2 อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือเป็น Single Phase นะครับ เอาไปใช้ในบ้านนะครับเรียก Pure Sine Wave Inverter นะครับ แต่มันมีโหมดอีกที่ 2 อีกก็คือสำหรับ ปั๊มน้ำหรือว่ามอเตอร์ที่เกินกว่า 2 แรงแล้วเนี่ยเราจะมาสตาร์ทด้วยวิธี Single Phase เนี่ย มันสตาร์ทยากนะครับ เพราะว่าถ้าไฟเราไม่พอนะครับแบตเราไม่พอหรือว่าแผงเราไม่พอนะมันจะสตาร์ทไม่ออก แต่ถ้า 1 แรงเนี่ยมันสตาร์ทได้อยู่แล้วนะครับสตาร์ทได้อยู่แล้ว แต่ถ้ามันเกิน 2 แรงขึ้นไปปุ๊บนะครับ เราจำเป็นจะต้องสตาร์ทแบบ VFD VFD ก็คือต้องสตาร์ท3เส้นนะครับ ก็คือมี Run Common Start นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้มอเตอร์ Single Phase เอามาดัดแปลงให้กลายเป็น 3 เฟสนะครับ โดยเอา capacitor ออกเอามาต่อเข้า 3 เส้นนี้นะครับ ก็ UVW หรือ Run Common Start นะครับ เพื่อไปหมุนมอเตอร์ที่มันมากกว่า 2 แรงนะครับนะ เพราะว่าเราใช้พลังงานจาก แสงอาทิตย์ ซึ่งมันขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นเราจะมาให้มันสตาร์ทบ่อยๆ ไม่ได้นะครับ ก็ใช้วิธี VFD VFD มันดีอยู่อย่างก็คือ มันก็ขึ้นขึ้นลงลงตามแสงแดดนั่นแหละครับ แล้วก็มันไม่ทำให้มันหยุดหมุนนะครับ แต่ถ้ามันเป็น single phase เนี่ยถ้าไฟไม่พอมันก็หยุดหมุนนะครับ แล้วก็ถ้าไฟไม่พอมันก็สตาร์ทไม่ออกแต่ถ้าเป็น 3 เฟสแล้วเนี่ยหรือว่าเป็น VFD เนี่ย ไฟน้อยมันก็หมุนน้อย ไฟมากก็หมุนมากนะครับ ก็ 2 ระบบ เพราะฉะนั้นเป็นที่นิยมมากครับในท้องไร่ท้องนาเนี่ยใช้แผงโซล่าเซลล์ไปสูบน้ำกลางไร่กลางนาก็ใช้โหมด VFD แต่ถ้าเราจะมาใช้ในบ้าน เราก็ใช้ เป็นโหมด Pure Sine Wave Inverter นะครับได้ 2 โหมดนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับชัดๆนะครับว่ามันมีจุดต่ออะไรบ้างนะครับ อันนี้ซูมให้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ ขั้วต่อของมันนะครับ ทางเข้านะครับก็จะมี ไฟ AC นะครับถ้าเรามีไฟบ้านนะครับแล้วก็เอาไฟ AC นะครับเข้าก็ได้นะครับไม่เข้าก็ได้นะครับไม่จำเป็นนะครับ ถ้าเรามีแผงเยอะแล้วก็มีแดดตลอดเวลาเนี่ยแล้วเรา แดดไม่หุบแดด อะไรธรรมดานี่เราก็ไม่ต้องเอาเข้าก็ได้แต่เอาเข้าไปเพื่อว่าเวลาแดดหุบหรือว่ากลางคืนแล้วต้องการใช้งานเนี่ยเราก็ต้องเอา AC เข้านะครับ ไม่ใช่เป็นการขนานไฟนะครับเป็นการเอา AC เข้าไปใช้นะครับเอาไปใช้ร่วมกับทำให้เครื่องนี้ ผลิตไฟออกมาได้นะครับไม่ใช่เป็นการขนานไฟนะครับ เขาเรียกว่า off grid นะครับ อีกช่องหนึ่งก็คือ PV in PV in ก็คือ แผงโซล่าเซลล์นะครับซึ่งเราต้องจำเป็นจะต้องต่ออนุกรมกันให้ได้ไฟตั้งแต่320 โวลต์ขึ้นนะครับ ส่วนวัตต์เนี่ยมากยิ่งมากเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับผมก็ให้ สูตรตายตัวเลยนะว่าถ้าเราจะใช้ ไฟฟ้า 3,000 วัตต์นะครับเราจำเป็นจะต้องมีแผงถึง 6,000 วัตต์นะครับชดเชยไปอีกเท่าตัวเลยครับ ไม่จำเป็นจะต้อง คิดว่าจะมากนะจะน้อยเพราะว่า แผงโซลาร์เซลล์เนี่ย ตอนเช้า 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นเนี่ยมันก็ได้ไฟไม่เท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ชดเชยมันซะเลยบอกว่าถ้าเราจะใช้งาน 3,000 วัตต์นะครับ ปั้มน้ำ2แรงอย่างเงี้ย เราจำเป็นจะต้องมีถึง 6,000 วัตต์นะครับ 6,000 วัตต์เอาคิดง่ายๆเลยนะครับก็คือถ้าแผง300 วัตต์ก็ต้องใช้10 แผง นะครับทีนี้10 แผงแล้วต่อไปไฟมันก็จะเกิน400 โวลต์เราก็ต้องใช้ string เอา10 แผง2 string หรือ9แผง2 string หรือ8แผง2 string ก็คืออนุกรมกัน8แผงนะครับ ชุดหนึ่งแล้วก็อนุกรมกันอีก8แผงอีกชุดหนึ่งเอา2ชุดนะมาขนานกันนะครับบวกต่อบวกลบต่อลบนะครับก็จะได้วัตต์เพิ่มขึ้นนะครับ อีกอันนึงก็คือแบตเตอรี่นะครับซึ่งจำเป็นจะต้องใช้แบตเตอรี่โวลต์สูงนะครับเหมือนกับแผงโซลาร์เซลล์นั่นแหละ ปัจจุบันนี้แบตเตอรี่ของรถไฟฟ้าก็350โวลต์ขึ้นนะครับจนถึง400โวลต์นะครับแต่ถ้าเราไม่มีแบตเตอรี่ของรถไฟฟ้านะครับเราก็จำเป็นก็ต้องเอาแบตเตอรี่ของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่แหละครับซึ่งมันก็ถูกดีนะครับ48โวลต์20 แอมป์นะครับ อนุกรมกัน7ก้อนเอามาเข้าตรงนี้นะครับเราก็มีไฟใช้ตลอดนะฮะมีไฟใช้ตลอดก็ไฟออกมาถ้าเราเป็นโหมด AC Pure Sine Wave ก็จะมีไฟออกมา2เส้นนะครับ AC out นะครับ AC out ไม่มี N มี L นะครับไม่มี N มี L นะครับแล้วก็จะมีจุด Earth ตรงนี้เอาไว้ลงดินนะครับลงดินอย่าเอา N หรือ L หรือว่าเอา AC out อันที่1อันที่2เนี่ยไปลงกาวเป็นเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันไม่มี N มี L นะครับ เอาไปใช้เลยครับ AC 2เส้นเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยเหมือนกับปลั๊กไฟอะที่มันมี2รูนะครับนะฮะแต่รูที่3เนี่ยมันก็คือ Earth ตัวเนี้ยเราก็ไม่ได้ใช้อะไรก็แค่มันลงดินเฉยๆนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเป็นโหมด ปั๊มน้ำนะครับ VFD นะครับก็จะมี จุดต่อ UVW นะครับถ้าเป็นปั๊มน้ำ3เฟสแท้นะครับก็ต้องเป็นปั๊มน้ำขนาด 220 โวลต์นะครับก็คือ ปั๊ม ที่ใช้มอเตอร์3เฟสนะฮะ3เฟสที่สามารถต่อเป็นเดลต้าได้นะฮะ คือ3เฟสเนี่ยมันจะเป็น380 โวลต์นะครับ ต่อแบบ star นี่จะเป็น380 โวลต์แต่ถ้าเราใช้มอเตอร์ เราอยากจะให้มันจ่ายแค่220เราก็ต้องต่อเป็นเดลต้านะครับ นะ อินเวอร์เตอร์หรือว่ามอเตอร์นะครับที่ใช้มอเตอร์3เฟสแท้นะครับ ก็ให้ใช้เป็นแบบเดลต้านะครับ220 โวลต์แต่ถ้าหากว่าเราไม่มีนะครับเราก็สามารถดัดแปลงมอเตอร์ single phase ธรรมดานะครับให้เป็น3เฟสได้ นะก็โดยเอา capacitor ที่ติดอยู่กับ มอเตอร์นั้นออกเสียนะครับ นะก็สามารถเป็น สายออกมา3เส้นก็คือ run common start นะครับส่วน submerse ยี่ห้อแฟรงกินยี่ห้ออะไรต่างๆนะครับที่มี capa อยู่ข้างนอกนะครับเราก็แค่ไม่ได้ใช้กล่องข้างนอกของเขาเราก็เอา3เส้นนะครับนะเอามาต่อเข้าตรงนี้ได้เลยก็คือ run common start นะครับ แล้วจุดต่อมาก็คือ jumper ตัวนี้นะครับ jumper ตัวนี้สำหรับถ้าหากว่าเราต้องการ เป็น3เฟสแท้เราต้องเอาออกนะครับ3เฟสแท้เอาออกนะครับ3เฟสแท้ต่อเดลต้าเอาออกแต่ถ้าเป็น single phase ดัดแปลงเอา capa ออกเนี่ยเขาเรียกว่า เป็น3เฟสเทียมนะครับ3เฟสจำลองนะครับเราก็ต้องเอาเสียบนะครับ ใช่เราต้องเอาเสียบนะครับ ส่วนไอ้ตรงนี้จุดนี้นะครับก็คือเป็น start stop นะครับในกรณีที่น้ำมันล้นนะครับเราก็เอาสวิตช์น้ำล้นนะครับสวิตช์ลูกลอยเอามาต่อตรงนี้ได้ตอนนี้ผมจำตรงไว้นะครับ แต่การที่เราเอาสวิตช์ลูกลอยมาต่อตรงนี้เครื่องมันก็ยังทำงานอยู่เพียงแต่ว่ามันจะหยุดมอเตอร์ไว้แค่นั้นเองไม่สูบน้ำหยุดมอเตอร์ไว้นะครับ นะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถเอาสวิตช์ลูกลอยใส่ตรงนี้ได้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะมี jumper ตรงนี้นะครับนะ jumper ตรงนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรา จะเปลี่ยนโหมดนะครับ เราจะเปลี่ยนโหมดนะครับ จากโหมด Inverter Pure Sine Wave เป็น VFD นะครับเราต้องเอา jumper ตัวนี้สลับกันมานะครับมันจะมี3ขานะครับ มันจะมี3ขานะครับตรงนี้นะครับ มันจะเขียนไว้ว่า INV ก็คือ Inverter และอีกข้างหนึ่งเป็น VFD ในขณะนี้เราเป็น VFD อยู่ผมก็จ้ำไปที่ VFD นะครับ VFD นะครับ ส่วนในโหมด ของอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราก็จำเป็นต้องสับมาที่อินเวอร์เตอร์การที่จะเปลี่ยนเป็นอินเวอร์เตอร์เนี่ยเราต้องสับ2ที่นะครับคือ จุดนี้สับมาที่อินเวอร์เตอร์นะครับแล้วก็เร่ง speed ตัวนี้ให้สุดเลยนะครับเร่ง speed ให้สุดเลยถ้าเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์เพราะว่าเราจำเป็นจะต้องให้เฮิร์ตมันคงที่นะครับนะถ้าเป็น VFD เฮิร์ตมันจะไม่คงที่นะมันจะขึ้นลงตามแดดนะครับนะเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับเรานะฮะเอา จำเป็นต้องสับนะฮะสับมาที่จุดอินเวอร์เตอร์ซึ่ง อินเวอร์เตอร์นั้นจะผลิตความถี่ออกมา 50 เฮิร์ตตลอดเวลานะครับ 50 เฮิร์ตตลอดเวลา แต่ถ้าหากว่าเราต้องการอยากจะเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์เราจำเป็นจะต้องเอา jumper นะครับ ตัวหนึ่งนะครับมาเสียบตรงนี้ด้วยนะครับนะฮะ จุดนี้นะครับ เสียบให้เป็นอินเวอร์เตอร์ยังไม่พอนะครับจำเป็นจะต้องมาเสียบจุดนี้นะครับจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ ขวามือสุดนะครับ ขวามือสุดนะครับเสียบเข้าไปอย่างนี้นะครับพอเสียบเข้าไปแล้วเนี่ยถ้าเราเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับมันก็จะขึ้นโหมดอินเวอร์เตอร์นะครับ ตอนเปิดนะครับมันก็จะบอกให้เราอยู่แล้วว่าเราเป็นโหมดอะไรอยู่นะครับ ตอนเปิดมันก็จะบอกให้เราอยู่ว่าเป็นโหมดอะไรอยู่เพราะมันจะตรวจเช็คเฉพาะตอนเปิดเครื่องเท่านั้นนะครับหลังจากเปิดเครื่องไปแล้วนะเราจะมาสับมันจะไม่ได้นะครับมันไม่มีทางได้นะครับเพราะว่าผมกันไปแล้วเพราะว่าไม่สามารถเปลี่ยนโหมดขณะที่มันเปิดเครื่องอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราปิดเครื่องนะครับเรามาเสียบให้เป็นโหมดอินเวอร์เตอร์แล้วมาเปิดใหม่มันก็จะกลายเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับแต่มีข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับมันจะมีวงจรตรงนี้นะครับ ตามแดดนะครับตามแดดนะครับ เนี่ย ไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้เฮิร์ตไม่คงที่นะครับเพราะฉะนั้นต้องไปยกเลิกมันนะครับ ถ้าเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์นะครับนะฮะเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์นะเราต้องไปยกเลิกมันนะครับถ้าเราไม่ยกเลิกมาความถี่มันก็จะไม่เที่ยงนะครับมันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามแดดนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องยกเลิกมันโดยการที่ ช็อตนะครับบัดกรีก็ได้นะฮะบัดกรี2ขานี่ขา1กับขา4ขา1กับขา1กับขา2นะขา1ขา2นะครับเนี่ยสองเส้นเนี่ยช็อตติดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับอันนี้ตอนนี้มันเป็นโหมด VFD อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะดัดแปลงให้ดูว่าถ้าเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์เราต้องทำอะไรบ้าง3อย่างแต่ถ้าเราเอาไปลงกล่องแล้วเนี่ยผมมีสวิตช์สับเอาตัวเดียวนะครับเพราะสวิตช์มันจะมีหลายขา นะมีถึง9ขาเพราะฉะนั้นสลับเลื่อนไปเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์ได้เป็นโหมด VFD ได้นะครับมันจะง่ายกว่าแต่ถ้าเราเป็นใช้แบบเปลือยแบบนี้แบบชุดคิดการเพื่อการศึกษาแบบเปลือยเนี่ยเราต้องมา jumper เองนะครับ jumper เองแล้วมาช็อตขาตรงนี้เองนะครับ ก็จะกลายเป็นโหมดอินเวอร์เตอร์นะครับตอนนี้ผมจะลงกล่องให้ดูนะครับกล่องนะครับก็จะประกอบด้วย Timer นะครับจุด timer นะครับ นะเพราะว่าเราจะปิดเปิดด้วย timer นะครับเราก็จำเป็นต้องมี timer แล้วก็มีพัดลมอีก2ตัวนะครับ ก็ timer นี้ก็ทำหน้าที่เป็นสวิตช์แล้วเราสวิตช์ตัวเดิมเราก็ออกเลยนะครับ ออกเลยนะครับสวิตช์ตัวเดิมก็ออกเลยแล้วก็เอา timer ใส่เสียบเข้าตรงนี้นะครับ นะ นี่เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับคราวนี้สวิตช์ปิดเปิดด้วยมือเราไม่เอาละเราจะเอาสวิตช์ปิดเปิดด้วย timer นะครับโดยการตั้งเวลา timer จำเป็นจะต้องใช้ไฟ 12 โวลต์ด้วยนะครับก็เอาไฟ 12 โวลต์จากจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับ จากจุดนี้มาเสียบตรงนี้นะครับ อย่างนี้ก็จะกลายเป็นชุด ที่ลงกล่องเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะลงกล่องให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลงกล่องให้ดูนะฮะ ขอตัดคลิปตรงนี้ก่อนเพื่อว่าเราจะได้ลงกล่องได้ง่ายนะครับ